สวัสดีค่ะโรตีนะคะ วันนี้โรตีพาทุกคนเข้าครัวนะคะ มาทำเมนู Wiener Palatschinken นะคะสำหรับเมนูนี้เนี่ยคนออสเตรียเนี่ยเขาก็จะทานเป็นขนมหวานนะคะ บางคนก็ทานเป็นเมนูหลักค่ะ ก็คือถ้าเป็นเมนูหลักก็คือใส่มาเยอะๆหลายๆชิ้นค่ะ ทานคู่กับผลไม้คอมโพตนะคะ ถ้าเป็นเมนูขนมหวานก็ไปทานคู่กับไอศครีมค่ะ หรือว่าจะเป็นผลไม้แล้วก็เป็นตัววิปปิ้งนะคะ แล้วก็ราดด้วย ชอคโกแลตซอสผลไม้ เดี๋ยวโรตีจะจัดจานให้ดูเป็นหลายๆแบบนะคะ เผื่อจะเป็นทางเลือกให้ทุกคนค่ะ มาดูกันเลยนะคะ มาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแป้งสาลีค่ะ Glatt นะคะ 480W นะคะ ถ้าใครไม่มีเป็นแบบ Glatt ก็อาจจะใช้เป็นอเนกประสงค์นะคะ Universal ก็ได้นะคะ นมค่ะ ไข่นะคะ น้ำมันพืชค่ะ น้ำตาลวานิลาค่ะ เกลือค่ะ เปลือกมะนาวขูดฝอยนะคะ อันนี้เป็นส่วนผสมของตัวแป้งนะคะ แยมนะคะ ผลไม้ แล้วแต่ตามชอบเลยนะคะ โรตีเลือกเป็น Erdbeer กับ Heidelbeer นะคะ บลูเบอรี่นะคะ สตรอเบอรี่ จะใช้แต่งหน้านะคะ ก็จะมี น้ำตาลไอซิ่ง เป็นชอคโกแลตซอส หรือว่าจะเป็นซอสผลไม้อะไรก็ได้นะคะ วิปปิ้งค่ะ อันนี้สำเร็จรูปนะคะ หรือว่าอันนี้เราจะต้องตีเองนะคะ ไอศครีมนะคะ นี่ค่ะ เป็นผลไม้คอมโพตนะคะ ในน้ำเชื่อม เป็นลูกเชอรี่นะคะ โรตีมีสำเร็จรูปอยู่แล้ว หรือว่าจะเป็นสับปะรด เป็นแอปเปิลก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นผลไม้รวมนะคะ เนยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไป เวลาเราเอาไปทอดบนกระทะนะคะ ก็จะใช้เนยเป็นแทนน้ำมันนะคะ มันจะหอมกว่า มาดูวิธีผสมตัวแป้งนะคะ ใส่นมนะคะ ใส่นิดหน่อยนะคะ ใส่ไข่ค่ะ ใส่น้ำมันค่ะ วานิลาค่ะ เกลือค่ะ เปลือกมะนาวนะคะ แล้วเราก็ใส่นมเพิ่มนะคะ นมเนี่ยเราไม่ต้องรีบใส่นะคะ ค่อยๆทยอยใส่ เพราะว่าเราจะดูว่าแป้งเนี่ย ความเหลวของมันเนี่ยได้ที่หรือยังนะคะ เพราะถ้าใส่ลงไปเยอะเลยเนี่ย บางทีมันอาจจะเหลวไปนะคะ แต่ถ้าว่าเราตวงตามสูตรที่โรตีให้ไปเนี่ยมันก็จะพอดีเลยนะคะ ดูให้แป้งเข้ากันดีไม่จับกันเป็นก้อนนะคะ หลังจากนั้น ใช้กระชอนนะคะ แบบตาถี่เลยนะคะ กรองค่ะ ปิดนะคะ แล้วก็พักแป้งไว้ 20 นาทีนะคะ แป้งหลังจากที่พักไว้ 20 นาทีนะคะ ก็จะขึ้นมาเป็นฟองนิดหน่อยนะคะ ฟูๆนะคะ เราก็จะต้องมีเป็นตะบวยนะคะ เดี๋ยวเอามาละเลงแป้งกัน กระทะอันนี้เป็นกระทะสำหรับพาลาชิงเค้นโดยเฉพาะนะคะ มันก็จะบางแล้วก็ร่อนง่ายนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีกระทะแบบนี้เนี่ยก็ใช้กระทะธรรมดาได้ค่ะ ตูดแบนๆหน่อย อันนี้ขนาดของโรตีน่าจะเป็น 24 เซนนะคะ สูตรนี้โรตีทำ 1 สูตรจะได้ประมาณ 6 ชิ้นนะคะ 4-6 ชิ้นแล้วแต่ขนาดของกระทะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยโรตีวันนี้โรตีทำ2สูตรนะคะ เพราะว่าทานกัน 3 คนนะคะ ก็น่าจะได้อยู่ที่ประมาณ 10 ชิ้น 10-12 ชิ้นนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนค่ะ เดี๋ยวโรตีเอาชามนี้ไปเข้าไมโครเวฟนะคะ อุ่นชามสักหน่อยหนึ่ง เพราะว่ากว่าเราจะทำชิ้นแรกถึงชิ้นสุดท้ายเสร็จเนี่ยมันจะใช้เวลาแล้วก็เดี๋ยวมันจะเย็นไปนะคะ ใช้เนยทากระทะนะคะ กรอกแป้งค่ะใส่ตรงกลางนะคะ แล้วก็ค่อยๆเท โอ้ยแป้งน้อยไป แล้วก็วางลงไปค่ะ เราก็มาสังเกตนะคะ ถ้าขอบแป้งตรงนี้มันเริ่มจะเลาะแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็แงะมาดูนะคะ ว่าข้างล่างสีมันสวยหรือยัง แงะมาดูนะคะ เนี่ยมันเริ่มร่อนแล้วนะคะ อย่างนี้ยังไม่ได้นะคะ รออีกหน่อยนึง สำหรับโรตีเนี่ยแบบนี้เนี่ยได้แล้วนะคะ ด้านเนี้ย แต่ถ้าบางคนเนี่ยเขาก็ชอบแบบให้มันมีดำๆรอยไหม้ๆหน่อยๆนะคะ กลิ่นมันก็จะอีกแบบนึง มันก็จะหอมๆไหม้อะค่ะ นะคะ แล้วเราก็กลับด้านนะคะ ถ้าใจร้อนก็ตอนนี้โรตีใช้ไฟเบอร์4เพิ่มไปอีกนิดนึงนะคะ มันจะได้เร็วขึ้น อีกนิดนึงค่ะ เพราะว่าส่วนนี้แป้งดูเหมือนมันจะยังไม่ค่อยสุกนะคะ โรตีว่าได้แล้วนะคะ เราก็ นะคะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ชิ้นต่อไป ใช้เนยทากระทะ ชิ้นที่2น่าจะสวยขึ้นกว่าเดิมนะคะ ชิ้นนี้เราก็มาลง นี่ค่ะ ใส่แยมไปเลยนะคะ ประมาณ1ช้อน 1ช้อน โต๊ะนะคะ ละเลงเลยค่ะ ให้ทั่วนะคะ แล้วก็ม้วนค่ะ เสร็จแล้วนะคะ 1ชิ้น เสร็จแล้วค่ะ มาทานกันเลย อร่อยค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่องให้โรตีด้วยนะคะ กดตรงนี้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ